ถ้าจะเป็นอย่างนี้คงจะไปกันไม่ได้แล้วแหละแม่มองดู
สวัสดีครับพี่น้องครับผมคลิปนี้มาเบิ่ง
เห็นไหม เนี่ยแม่แม่มองดู
วิธีการ
เออไม่อะไรวะเนี่ยหรืออะไรวะเนี่ย
อันนั้นนะครับวิธีการ ร้อยแคปครับผมเมื่อกี้ซี
อืม
มันอยู่ใจให้มันโอกาสความหลักนะ
นั่นเราบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยว รอบหน้าค่อยถ่ายครับผมครับ
เออแม่รับได้ไหมตัวแม่รับได้ไหมถ้าเขาจะคบอ่ะ
มาเบิ่งกัน ซีนแคปนะครับเด้อครับผม
ก็ ให้เขาตัดใจเลยแต่
เอ้ย ร้อยแคปครับร้อยแคปลืมลืม
ไม่ไม่ผมถามแม่ก็ต้องตอบแม่รับได้ไหมถ้าเขาจะคบต่อ
โอ้ยอะไร บอกกันลืมหน้าลืมหลัง
ก็เหมือนที่แม่เขาพูดเพราะฝ่ายทั้งแม่และเราก็คือ มัน น่าจะไปกันไม่ได้ แม่คือรับไม่ได้แต่ถ้าเขารักกันสองคนก็เขาไปอยู่ด้วยกันสองคน
คือแม่รับไม่ได้แล้ว
คือแม่ก็ไม่กล้าเข้าบ้านเหมือนกันแต่ว่าถ้าเขารักกันก็คือไปอยู่ด้วยกันสองคน
อ๋อถ้าเขาจะคบกัน
นี่คือความหมายของแม่เลย
ฟังอัน นะครับน้ำมัน
ก็คือถ้าเขาจะรักกันก็ไปอยู่กับข้างนอกไม่ต้อง
แม่กดน้ำนะครับเด้
อืม
มาอยู่กับแม่
อ
เพราะมันจะไปกันไม่ได้แล้วเพราะว่าเขารักกันก็เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาสองคนเลย
อืม
อุปสรรค
รู้รู้ไหมเวลาผมมีลูกฝาแฝดสองคนนะผมสอนลูกชายผมเสมอนะไอ้หนูเวลาจะมีเมียเนี่ยมึงต้องโตก่อนนะ เออโตก่อนแล้วค่อยมีเมีย
เออ นะผมสอนลูกผมแบบเนี้ย อืมอืม
ก็คือว่าแม่ก็ตัดสินใจแต่ถ้าเขารักของเขาเราเขาก็ต้องกลับไปทำงานอยู่ด้วยกัน
อืม
ไม่ก็เราก็คือเราก็ไม่
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรักตัวเองไม่เยอะนะเดี๋ยวคนก็จะเกลียดกันหมดแล้ว เออ
เจ็ด
เอา ว่าไงตอบเอาไง
หนึ่ง
ตกลงทางนี้
สอง
เลิกใช่ไหมลูก
หนึ่งสาม
เลิก
เลิกทั้งน้ำตา
เลิก เลิก
ถามจริงใจอยากเลิกไหม
มันก็หนูก็รักนะพี่แต่ว่ามันก็เลิกดีกว่าให้เขาอยู่กับแม่เขาเนี่ย
เออ
ดีแล้ว
เออพี่พี่อยากได้ฟังคำนี้แหละ ให้อยู่กับอยู่กับแม่มาเถอะ เงินเอาคืนไหม
อืม
ไม่เอาคืนนะ เอาคืนไหม ทอง
ไม่เลยครับ
ไม่แล้วนะเดี๋ยวเขาพูดเลิกทั้งรายประกาศออกทีวีเลยนะ
หก หนึ่ง
เอาไง
คุยกับแม่ดีๆ
หนึ่งสอง
ใช่มันก็คือเขาว่าคืออยากจะจบกันดีๆไม่เอาคืนก็คือจะต้องลบ
อืม
สิ่งที่น้องเพราะว่าน้องก็เจ็บแทนพี่ชายมันคือต่างคนก็ต่างเสียกันทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้ก็คือครอบครัวเขา
หนูจะลบง่ายๆได้ไงแม่
ก็คืออยากจะต้องยุติกันคือ
แล้วแม่จะทำอะไร
หนูจะ
ทุกอย่างจะต้องไม่มีอะไรที่ว่าจะมานั่น
ให้หนูลบง่าย
หนูจะ
กัน
ๆแล้วที่หนูด่ามาคำด่าหนูเอาคืนได้ไหม
เอาง่ายๆเลย
มันมันเอาคืนไม่ได้แต่ตอนนี้เขาจะเสียรักเสียอะไรเข้าไปแล้วมันก็ต้องไปกันแบบนี้
แม่จะให้หนูลบง่ายๆได้ยังไง แล้วแม่ต้องคิดดิวิธีอะไรที่จะทำให้หนูลบ
มันก็คือจะต้องยุติกันขอคือมันผิดพลาดกันทั้งหมดเพราะทั้งก็เป็นน้อง
โอ้โห
แล้วหนูก็เป็นพี่มันไง
แล้วถ้ายุติกันแค่นี้ก็เขาไม่เอาแล้วทำงานก็ต้องอยู่ต่อ
น้องคนไม่ได้ไปด่าน้องเขาแต่คนด่าน้องหนูด่าบ้านหนูด่าพ่อแม่หนู
แข็ง
อืม เอาไง
มาลอยแค่ที่พี่น้องเด้อ ครับ
เอาไง
แบบนี้นะครับอยู่ในห้องแอร์นะครับ
ในเมื่อนัดกล้าโพสต์ได้นะก็ต้องกล้าโพสต์ขอโทษนะ
เย็นช่วยๆอยู่นะครับ
อืม
พี่อะขอโทษอยู่แล้ว
จะขอโทษแค่สองคนน่ะไม่ได้คนอื่นไม่ได้รับรู้
คนทั่ว ทั่วทั้งประเทศรู้ด้วย
อ่ะถ้าเขาเดี๋ยวก่อนนะ
นัดก็ไปคิดมาวิธียังไง
ถ้าเกิดเดี๋ยวเขาลงโพสต์ขอโทษ
อืม
เออทั้งครอบครัวเลย นะว่าเออเขาขอโทษสิ่งที่เขาโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม พี่พี่ว่าไงพี่โอเคไหม แม่โอเคไหม
ไม่
ง่ายไปเนาะอยากได้อย่างไหนอ่ะไหนบอกสิ พี่อยากได้แบบไหนพี่ว่ามา
ไม่ขอไปคิดเรื่องอะไรที่มันจะดูดีกว่านี้
อ่า อันที่มันดูดีกว่านี้นะ
ต้องคิดเอาเอง
อืม แต่ทางฝั่งนี้ไม่กลับไปแล้วใช่ไหม
ไม่กลับ
ไม่อยากจะติดใจ
ไม่กลับนะ
อยากให้มัน
เขาไม่กลับแล้วนะ
อยากจะให้มัน
เขาไม่กลับแล้วนะ ฮะอย่าเสียงอ่อยดียังแข็งเลย ฮะ
คือถ้าเขาไม่กลับเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้
อืม
เพราะว่าเราอะทำใจยอมรับตั้งแต่ เรื่องที่เขาบอกว่า เขาไม่อยากจะอยู่แล้ว
นะจริงๆมันคุยกันได้เลยนะแค่สองคนนะถ้านัทไม่โพสต์อะไรอะเราแยกกัน สองสามวันแล้วเราไปคิดให้ดีๆให้มันใจเย็นๆแล้วเราสามารถกลับมาอยู่ด้วยกันได้เลยแต่ที่นัทโพสต์ไปอะนัทฆ่าตัวเองชัด
แต่ พออารมณ์เย็นๆแล้วก็มาคุยกัน แต่ที่เราคุยกันบนโรงพักมันน่าจะจบตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ๆมันจะจบได้ยังไง
คือจริงๆอะมันต้องคุยกัน
คืออย่างนี้นะวันนี้วันนี้พี่มาเข้ารายการเนี่ยพี่ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะพี่รู้แต่ว่า
ใช่
ถ้าผู้ชายเนี่ยถูกผู้หญิงหลอกให้จ่ายสินสอดแล้วมีลักษณะเป็นของกระบวนการหรือมิจฉาชีพพี่จะช่วยน้องผู้ชาย
อืม อืม
พี่พูดตรงๆนะเพราะว่าพี่เป็นนักกฎหมายก็ต้องเอาความยุติธรรมเพราะพี่จะไม่เอาพวกที่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่พอมาฟังในรายการเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ใช่มิจฉาชีพไง มันถึงบอกว่าไอ้ที่โพสต์เพิร์สอะไรไปถ้าจะยุติความนะเอาความสมัครใจน่ะทางนี้ก็ไม่ได้เอาเงินเอาทองละไอ้ส่วนที่โพสต์อะไรก็ลบกันไปส่วนทางนี้จะได้คำขอโทษก็โพสต์กันไปแล้วก็ให้มันแยกย้ายไปทำมาหากินแต่คนสองคนเนี่ยถ้าจะคุยกันอะไรมันมีความรู้สึกกันน่ะก็คนนอกไม่เกี่ยวก็จะแยกกันอยู่อย่างที่แม่เขาพูดอ่ะถ้าจะรักกันอะไรก็ต่างคนต่างไปอยู่บ้านแยกกันไป
ใช่คือเราคือยุติกันไหมเพราะมันเสียเวลา
เออใช้อย่างนั้นดีกว่า นะ เออแต่ทีนี้ไอ้เรื่องเงินทองไม่คุยกันโพสต์ขอโทษกันไป
เพราะทำไปนี่ก็เสียใจมากมายแล้วก็คืออยาก
ต้องให้เขาโพสต์
เออ
โพสต์ขอโทษแล้วก็ให้ทั่วประเทศให้เขารับรู้
จะยุติตรงคืออยากเคลียร์กันตรง
แต่วันนี้ออกโหนเนี่ยเขาเห็น
เราจะยอม
คนทีละคนทีละคนทีละคนเอาที่
หมดแล้ว
เรายอมนะ
ทีละคน
อืม
อะไรนะ
หนูเดี๋ยวไปหาวิธีทำมา
ต้องให้เขา ตรงนี้
อ่ะไปหาวิธีมานะ
อืม ต้องให้คนทั่วประเทศรู้เหมือนที่โพสต์โดนด่าเขาโพสต์เหรอ
ประเทศให้หนูไปนั่งบอกให้เขาก่อน
อืม
เขาต้องคิดเองได้เวลาเขาโพสต์เขายังโพสต์ได้เลย
ให้คน
เออ
นี่จะบ่ายสามนะทีมกล้องเขามีรายการต้องถ่ายอีกนะเนี่ย
ใช่
เออเดี๋ยวเขานั่งแต่เขายืนอยู่เขานั่ง
คือคือ อยู่สรุปเลยถ้า
ตอนนี้ตากล้องช่องสามที่ถ่ายผมกระแสผมบอกเลยตอนนี้ยืนเนี่ยไข่ดันบวมอย่างนี้แล้ว
ถ้ามัน ถ้ามันกันไม่ได้อ่ะก็คือต้อง
ไม่ได้นั่งเลย
แม่อะไม่อยากจะติดใจ
ไปอยู่
ยืนกันน่ะ
อะไรแล้วบอกตรง
กัน พูดกันไปทั่ว
นี่ก็มีคดีรออยู่ข้างล่าง
นั่นแหละ
เออ
ถ้าเขาคือยุติตรงนั้นคือว่ามันต่างคนก็ต่างโทสะแล้วคือ
แล้วเชื่อไหม
ไม่ไปเคลียร์ให้เรียบร้อย
แล้วคนคนแม่หยุดปุ๊บแป๊บนึงผมเป็นหัวแป๊บนึงนะผมจะบอกให้นะตรงเนี้ยคนดูพวกคุณอยู่เนี่ยนะ แค่ใน Facebook นะ ดูเกือบแสน ใน YouTube เนี่ยดูแสนหก TikTok อีกเท่าไหร่นะ สี่หมื่น คุณก็จะมาดูอะไรเรื่องเขาเนี่ย จริงๆไม่คือเอาสรุปเอาที่ง่ายๆนี่มันจะยาวไปมากเกินไปแล้วตกลงคือเลิกใช่ไหม
เลิก
เอาเลิกนะ เลิกนะไม่กลับไปนะ ไม่กลับนะ
ไม่กลับ
ถ้าเกิดจะกลับไปคบกันไม่ต้องประกาศ
ครับ
ไม่งั้นพี่รู้สึกพี่ต้องกินอาหารหมาอีก
มาเด้อพี่น้องครับผมอ่า คนที่รอแชทครับเด้อครับอยู่เสียครับน้องแง่แง่แง่เสียครับผม
คนจะต้องย้อนกลับมาหาพี่ เอง ไม่เอาเงินคืน ไม่เอาทองคืน หลังจากนี้จะตามง้อไหม
มันมีทางเป็นไปได้ด้วยเหรอครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด แม่ถ้าเขาจะกลับไปแม่ว่าไง
ก็ให้เขากลับไป
แต่ก็ต้องกลับไปอยู่บ้านแม่
แล้วเราไปใช้ชีวิตด้วยกันไปให้เขาเข้าใจกันกว่านี้พ่อแม่อะ
ผมเคยคิดมาเรื่องทั้งหมดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไหม
ไม่ไม่ใช่แต่แม่
ฮะ
รับได้ทุกอย่างแต่แรกๆเลยนะ
อืม
แต่ถ้ามันมาเจออย่างเงี้ยมันเหมือนผู้หญิงเขาแข็งเกินไปเขาไม่ยอมใจรู้แล้วแม่เขาไม่สงสารเลย
ไม่หรอกแม่มันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแม่แม่อย่าไปคิดในแง่เยอะ
แต่ถ้ามันจบได้อย่างเงี้ยก็คืออยากให้จบอย่างนี้แหละ
แต่ให้จบอย่างนี้นะ
นะ
อ่ะโอเคงั้นจบอย่างนี้แล้วกัน โอเคเอ๋ไปจบ
ก่อนจบก็ไม่มีอะไรก็สองคนนะอะไรที่พูดพูดอะไรไปให้เวลาใช้โอกาสกันบางทีเราอาจจะมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะแต่พี่น้องก็อย่างที่แม่เขาพูดก็แยกกันไปไปใช้ชีวิตครอบครัวไปศึกษากันดูถ้ามันไปได้ก็ไปได้เดี๋ยวเราให้อภัยกันแต่ถ้าไปไม่ได้ก็จะได้มันยุติให้มันนะทั้งสองฝ่ายอะนะเอาแบบนี้ใช้เวลากันนะเออเอาตามนั้นแหละนะโอเค
อืม
เออ
ถ้าเลิกแล้วทีนี้ไอ้ที่คอมที่เขานี่กัน จะเอายังไง
พรบคอม
ก็ก็บอกแล้วไง
ทำธุรกิจ
อยู่ที่แม่อยู่ที่แม่อยู่ที่น้องอยู่ที่ทางฝั่งของไอ้เจ้านัทเนี่ยกลับไปคิดดูว่าจะเอายังไง
จ้ะ จ้ะ
อืมแค่นั้นเองใครเป็นผู้เสียหาย
อ่ากลับไปคิดดูว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ของเราอ่ะเป็นแพ่งของเขาอ่ะเป็นอาญา เขาเนี่ยจะแจ้งเราอาญาเราทำได้แค่แพ่งถ้ามันยุติกันได้จบนะจริงๆพี่ก็ไม่อยากจะมาพูดหรอกเป็นอยากอยู่ตรงกลางอ่ะแต่ประเด็นคือเขาเป็นอาญาไอ้ที่เราโพสต์อะเป็นอาญาแต่ที่จะเรียกสินสอดคืนอ่ะเป็นแพ่งไปยุติกันให้ดีๆแล้วก็ลองไปคุยกันสองคนนะพี่ว่ามีความรู้สึกรักกันแหละนะเอาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็แยกกันไปนะ
อืม อืม วันนี้จบรายการนะผมมีเป็นแชมพูออกใหม่เลยของไลโอเป็นแชมพูมะกรูดให้แม่ไว้กินเฮ้ยไม่ใช่ให้แม่ให้แม่ไว้สระหัวนี่โอ้ยนี่แล้วก็อันนี้เป็นท
อืม
ไม่คลิปแบบนี้
รีทเมนต์นะเอาไว้เอาไว้เอาไว้สระหัวนะแล้วก็อันนี้ให้แม่ไว้กินอันนี้เลอแปง เลอแปงนี่ให้แม่ไว้กิน
เออเลือกแปลงพี่น้องเลือกแปลง
นี่นะเลอแปงให้
กินไม่ได้
น้องนัทไว้กินน้องนะอ่าแล้วก็มีวิตซีนะลูก
ลูกสาวของข่อยเด้
เนี่ยเป็นสิวอย่างเงี้ยนะ
สาวเลือกแปลงพี่น้องเลย
ใช้วิตซีเนี่ยของน้องสันเนี่ยดีนะแต่ไม่เป็นสิวนะแล้วก็กำขี้เขียงนะเวลาที่แม่บ่นเยอะๆต้องต้องต้องทะเลาะกันก็ต้องกินกำขี้เขียง นะมีอะไรอีกไหมอ่ะโพธิว่าแบ็คซีดอันนี้จ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บนะแม่นะเวลาเมื่อยเนี่ยนะ
พี่น้องจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้เด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเด้ออย่าลืมลุงนัท
ก็ต้องกินนี่นะกินดีนะอันนี้แม่กินแล้วสบายนะ
ชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมต้อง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 
วันละสองเม็ด นี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณเนสกาแฟด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้เด้อครับเด้อ
ไปคิดหาทางเอาเองแต่แม่ไม่เอาลูกสะใภ้คนนี้ช่วยแน่
อันกดติดตามเลยนะเด้อหมองรูปกระดิ่งอะนะครับผมครับครับเท่านี้นะครับเนาะ
ถูกไหม
ตึ๊ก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 
ก็ให้เขาไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าแม่
ครับสวัสดีครับ